บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ให้บุคคลปฏิบัติ อบรมจิตอันเรียกว่าจิตภาวนา หรือเรียกว่ากรรมฐาน อันแปลว่าการงานทางจิตที่ตั้งขึ้นคือที่ปฏิบัติ อันอาศัย ข้อที่ พึง ถือเป็นที่ตั้ง ของการปฏิบัติ และก็ได้ตรัส แสดง ถึงจิตนี้ ว่า ดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย รักษายาก ห้ามยาก แต่ผู้มีปัญญา ย่อม กระทำจิตของตนให้ตรงได้เหมือนอย่าง ในช่าง ศร ทำลูกศรให้ตรง หรือว่าดัดลูกศรให้ตรงฉะนั้นดังนี้ และข้อที่จิตนี้ ดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย ถ้า ไม่กำหนดก็อาจจะยังไม่ปรากฏแก่ความรู้เพราะเป็นปกติของทุกคน ย่อมมีจิตใจไม่อยู่ที่ คิดไปถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ อยู่เป็นปกติ และก็เป็นเรื่องที่ รักใคร่ปรารถนาพอใจเพราะเป็นปกติ ของทุกคน ย่อมมีจิตใจไม่อยู่ที่ คิดไปถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ อยู่เป็นปกติ และก็เป็นเรื่องที่รักใคร่ปรารถนาพอใจ อันทำใจให้อาลัย อันหน่วงใจไป ให้คิดถึง หรือว่า คิดไปถึงเรื่องที่ขัดใจ คิดไปถึงเรื่องที่ หลง สยบติดอยู่ ย่อมเป็นไปดังนี้อยู่เป็นประจำ จนถึง ไม่ สำนึก รู้ในจิตของตนเองว่ามีอาการ ดังที่ตรัสสอน แต่เมื่อ ได้มาจับทำกรรมฐาน เช่น ตั้งจิตกำหนด ในสติปัฏฐาน ที่ตั้งของสติ คือกาย เวทนา จิต และธรรม ข้อใดข้อหนึ่ง เช่นกำหนดในข้ออานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก ให้จิตกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็ให้รู้ หายใจออกก็ให้รู้ จิต มักจะ ไม่ตั้งอยู่ ในข้อที่ตั้งใจ จะให้จิตตั้งอยู่นี่ จิตจะออกไป สู่อารมณ์คือเรื่อง ที่เป็นที่อาลัยของจิต คือที่ผูกจิต ทั้งเป็นเรื่องที่น่ารักทั้งเป็นเรื่องที่น่าชังต่างๆเมื่อมีสตินำจิตเข้ามาตั้งไว้ใหม่ อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เช่นตั้งไว้ที่ ปลายจมูก หรือที่ริมฝีปากเบื้องบนเมื่อลมหายใจเข้า ลมหายใจก็ย่อมจะ มากระทบ ที่จุดนี้ กำหนดจิตให้มีความรู้ ใน ลมที่เป็นตัวโผฏฐัพพะ คือที่มาถูกต้อง กาย ส่วนนี้ ทำความรู้ว่า นี่หายใจเข้านี่หายใจออก จิตมักจะไม่ตั้งอยู่ ต้องนำกลับเข้ามาบ่อยๆดังกล่าวนั้น ก็เพราะ จิต ยังไม่ได้ความสุข ยังไม่ได้ความเพลิดเพลิน ในสมาธิ ยังติดอยู่ยังเพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์ ที่ใคร่ที่ปรารถนา ทั้งหลายอันเป็นเหตุดึงจิตออกไป แต่ว่า เมื่อทำบ่อยๆได้ ปีติคือความอิ่มใจ ได้สุขคือความสบาย กายสบายใจ อันเกิดจากสมาธิ คือว่าจิตรวมเข้ามาตั้งได้ และทำให้ได้ปีติได้สุข ก็ย่อมจะทำให้จิตนี้ เริ่ม ตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิได้ เพราะว่าได้ความสุข ไม่ได้ความอึดอัด เดือดร้อนรำคาญ ฉะนั้น สมาธินี้ จึงมีอานิสงส์ผล ทำให้ได้ความสุขอยู่ในปัจจุบัน สามารถที่จะ ถอนจิตออกจากอารมณ์ ภายนอก อันทำให้วายได้ แม้ว่า จะ ชั่วขณะ ที่ เร็วหรือช้า สุดแต่ความเพียรที่ปฏิบัติ ถ้าไม่ทิ้งความเพียรที่ปฏิบัติแล้ว ก็จะทำให้สามารถปฏิบัติรักษาจิต อยู่ในอารมณ์ของสมาธิได้นาน ความที่พรากจิตออกจากอารมณ์ภายนอกได้ มาตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ ที่เป็นภายในดังนี้ ก็เป็นวิธีระงับ ความทุกข์ ต่างๆอันเกิดจากอารมณ์ภายนอกได้ด้วย ถ้าหากว่า ไม่สามารถที่จะพรากจิตออกมาได้หากมีความทุกข์ เพราะอารมณ์ภายนอก ก็ย่อมจะต้องเป็นทุกข์ อยู่นาน น้อยหรือมาก สุดแต่ว่า ความความผูกพันของจิต อันเรียกว่าสัญญชน์นั้น มีน้อยหรือมากเพียงไร ก็เพราะว่า อันอาภายนอกต่างๆนั้น เมื่อเป็นปิยสัมประโยค คือความประจวบกับสิ่งที่เป็นที่รัก ก็ย่อมจะ ทำให้ได้ความสุขความสำราญ หากเป็นปิยวิปโยค ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ก็ย่อมจะทำให้เกิดความ ทุกโศกต่างๆ เพราะฉะนั้น เมื่อ มิได้ปฏิบัติทางสมาธิ จึงยากที่จะพรากจิต ออกได้ทั้งจากความสุขความเพลิดเพลิน ทั้งจากความทุกข์โศก แต่ว่า เมื่อได้ความสุขความเพลิดเพลิน ก็ย่อมจะไม่รู้สึกเป็นทุกข์เดือดร้อน เป็นแต่เพียงว่ารักษาจิตไว้มิให้มัวเมาเพลิดเพลินเกินไปเท่านั้น แต่ว่า จะได้ความสุขความเพลิดเพลิน สมปรารถนา ต้องการ ไปทุกเรื่องทุกราวก็หาไม่ จะต้องพบกับ ความไม่สมปรารถนา ควบคู่กันไปด้วย ตามธรรมดา ของโลก ซึ่งจะต้องมีทั้ง ส่วนที่สมปรารถนา ทั้งส่วนที่ไม่สมปรารถนาคือทั้งส่วนที่ได้มา และทั้งส่วนที่จะต้องเสียไป เป็นไปตาม คติธรรมดา ของโลก ของสังขารสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย และเป็นไปตามคติของกรรมที่ได้กระทำไว้ เพราะฉะนั้น สุขกับทุกข์ จึงมีคู่กันอยู่ในโลก เป็นธรรมดาซึ่ง ทุกคนต้องประสบ แต่ผู้ที่สามารถปฏิบัติ อบรมจิตให้ตั้งอยู่ได้ในสมาธิ รู้จักที่จะพรากจิตออกได้จากอารมณ์ ภายนอก ย่อมสามารถที่จะ หนีทุกข์ มาอยู่ในสมาธิ อันทำให้ได้ความสุข จากสมาธิ คนที่ไม่สามารถทำสมาธิได้ ย่อมไม่สามารถจะหลีกหนีจากทุกข์ ได้ต้องเผชิญกับความทุกข์อยู่ร่ำไป ฉะนั้น ความที่ ทำสติความระลึกได้พร้อมทั้งปัญญาคือความรู้ดังนี้ มาหัดทำสมาธิพรากจิตจากอารมณ์ภายนอกอันทำให้เกิดสุขก็ตามทำให้เกิดทุกข์ก็ตาม มาตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิและเมื่อพรากออกได้ ก็ย่อมจะทำให้ ระงับทุกข์ได้ ทำให้ได้ความสุขได้แต่ว่า เมื่อออกจากสมาธิไป ก็ย่อมจะต้องไปอยู่กับอารมณ์ภายนอกเป็นทุกข์ขึ้นอีก แต่ถึงดังนั้นก็ยังดี เพราะเมื่อเห็นว่าจะทุกข์มากไป ก็หลบเข้ามาสู่อารมณ์ของสมาธิเสียก็จะทำให้ได้ความสุข จากสมาธิ ทำให้จิตใจ ได้กำลัง ได้เรี่ยวแรงที่จะปฏิบัติ กิจการทั้งหลาย แต่ว่า เพียงสมาธิอย่างเดียวยังไม่สามารถที่จะ ดับทุกข์ได้จริง จึงต้องปฏิบัติทางปัญญา ประกอบไปด้วย กล่าวคือ ใช้สติความระลึก ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอกทรงสั่งสอน ให้ได้ปัญญาคือความรู้ขึ้นรับรอง ว่าเป็นความจริง คือใช้สติ ระลึก ไปตามที่ทรงสั่งสอนว่าเรามีความเกิดเป็นธรรมดา ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เรามีความพลัดพรากคือจะต้องพลัดพราก จากสิ่งที่เป็นที่รักที่ชอบใจทั้งสิ้นเรามีกรรม ที่กระทำทางกายทางวาจาทางใจ เป็นของของตน เป็นทายาทรับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยจะกระทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วก็จะต้องเป็นทายาท รับผลของกรรมนั้นดังนี้ เมื่อพิจารณาดังนี้ ด้วยสติ คือระลึก ไปตามที่ทรงสั่งสอนให้ความรู้ของตน บังเกิดขึ้นรับรองว่าเป็นจริง เรามีความแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาจริง เราจะต้องพลัดพรากจริง เรามีกรรมเป็นของของตนจริง ความรู้ที่บังเกิดขึ้นรับรองดังนี้ เป็นตัวปัญญา อันบังเกิดขึ้นจากสติที่พิจารณา เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะทำให้รู้จักสัจจะคือความจริง ของโลก โดยเฉพาะก็คือขันธโลกโลกคือขันธ์ คือชีวิตนี้ของตนว่าเป็นอย่างไร ให้รู้จัก คติของกรรม ว่าเป็นอย่างไร ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เพราะฉะนั้น เมื่อต้องประสบ กับคติธรรมดาของชีวิตของโลก ที่เป็นไปอยู่ดังที่ตรัสสอนในพิจารณานั้น ก็จะทำให้ได้สติระลึกได้ ว่า ก็ต้องเป็นไปตามคติธรรมดา และตามคติของกรรม ก็จะทำให้จิตใจนี้ สามารถที่จะระงับ ความ ตื่นเต้นยินดีในความสุขต่างๆหรือว่า ความ ทุกข์โศก เพราะประสบเหตุของทุกข์ต่างๆได้ยิ่งกว่าผู้ที่ไม่ได้ หัดพิจารณา ให้ได้สติให้ได้ปัญญา และยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็หัดกำหนดดูให้รู้จัก ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเอาไว้ ในธรรมบท ว่าความโศกเกิดจาก บุคคลและสิ่งซึ่งเป็นที่รัก ภัยคือความกลัวต่างๆเกิดจาก บุคคลและสิ่งที่เป็นที่รัก ความโศก ความกลัว เกิดจากความรัก เมื่อพ้นจากบุคคลและสิ่งซึ่งเป็นที่รักพ้นจากความรักเสียได้ความโศกความกลัวต่างๆ ก็ดับและได้ตรัสสอนไว้อีกว่าความโศกความกลัว เกิดจากตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก เมื่อ พ้นจากตัณหา ก็ย่อมจะ พ้นจากความโศกความกลัว ได้ ดังนี้เพราะฉะนั้น ก็หัดพิจารณา จับดูที่จิตใจว่าจิตใจที่ มีความทุกข์โศกก็ดี มีภัยคือความกลัวต่างๆอยู่ก็ดี เกิดขึ้นจากอะไร ซึ่งโดยปกตินั่น ก็มักจะไปเข้าใจว่าเกิดจากเหตุภายนอกต่างๆเช่นเกิดจากบุคคลบ้าง สิ่งต่างๆบ้างซึ่ง ถ้าเป็นที่รักบุคคลหรือสิ่งนั้นๆก็ต้อง พลัดพรากไปถ้าไม่เป็นที่รัก บุคคลหรือสิ่งนั้นๆก็ กล้ำกลายเข้ามา มักจะไปเพ่งดูดังนั้นและเมื่อเป็นดังนี้ ก็ยิ่งทับถมทวี ความโศก ทับถมทวีภัยคือความกลัว ความหวาดระแวงต่างๆยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ความที่มาพิจารณาจับเหตุดังนี้ เรียกว่า เป็นการจับเหตุไม่ตรงกับผล พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอนให้จับเหตุให้ตรงกับผล คือตรัสสอนให้จับ เข้ามาดูเหตุที่เป็นตัวเหตุภายในคือตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ในใจของตนเอง ซึ่งตรัสว่า เป็นทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะตัณหานี้ เป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน คือความยึดถือ ยึดถือว่าเป็นตัวเรายึดถือว่าเป็นของเรายึดถือว่านั่นเป็นที่รักยึดถือว่านั่นไม่เป็นที่รัก ตัณหาอุปาทานนี้ เป็นตัวเหตุที่สร้าง บุคคลและสิ่งที่เป็นที่รักบ้างไม่เป็นที่รักบ้าง สร้าง ตัวเราของเราขึ้น ในสิ่งทั้งหลายโดยรอบเพราะฉะนั้น ตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก อุปาทานคือความยึดถือนี้เอง จึง เป็นตัวเหตุที่มีอยู่ในจิตใจนี้เองมันพิจารณาดังนี้ ให้ความรู้ของตนนี่แหละบังเกิดขึ้นรับรองว่าตัณหาอุปาทานในจิตใจของตนนี้เป็นตัวทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์จริง ทุกข์ต่างๆที่ได้รับอยู่ เป็นความทุกข์โศกต่างๆก็ดี เป็นภัยคือความกลัวต่างๆก็ดี ก็มาจากอุตัณหาอุปาทานนี้ให้ความรู้ของตนนี่แหละบังเกิดขึ้นรับรอง ว่าเป็นความจริง ด้วยการที่มันพิจารณาอยู่เนืองๆ ให้มองเห็นว่านี่เป็นตัวเหตุ ทุกโศกภัยต่างๆนั้นเป็นตัวผล เมื่อปัญญาบังเกิดขึ้นคือความรู้นี่แหละบังเกิดขึ้นรับรองว่าเป็นจริง ดังนี้ ทุกโศกต่างๆ ภัยคือความกลัวกลัวต่างๆ ก็จะดับไปทันทีพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสแสดงไว้ในปฐมเทศนาของพระองค์ ว่าตรัสรู้ในอริยสัจทั้งสี่คือทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทุกข์ต่างๆนั่น ก็เพราะมีทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ดับตัณหาเสียได้ ก็เป็นทุกขนิโรธความดับทุกข์จะดับได้ ก็อาศัยปฏิบัติในมรรคมีองค์แปด มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเป็นต้น มีสัมมาสมาธิ ความตั้งใจชอบเป็นที่สุด ซึ่งแสดงว่า ต้องมีสมาธิ คือความที่ กำหนดจิต เพ่งจิตอยู่ ใน อารมณ์ของสมาธิ อารมณ์ของสมาธิเพื่อสมาธิ ก็เช่นอานาปานสติเป็นต้น อารมณ์ของสมาธิเพื่อปัญญา ก็คือนามรูปนี้ กำหนดดูให้รู้จักนามรูปนี้ ให้รู้จักกายใจนี้ว่าเป็นอนิจจคือไม่เที่ยง ต้องเกิดดับ เป็นทุกข์ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป และเป็นอนัตตา บังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ จึงไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ตามที่ยึดถือกัน ดังนี้ ความรู้ที่บังเกิดขึ้นรับรองความจริงนี้ ก็เป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ พระพุทธเจ้า ได้ทรงปฏิบัติ มาในมรรคมีองค์แปดนี้ ที่ตรัสเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทาข้อที่ปฏิบัติที่เป็นหนทางกลาง สมบูรณ์ ทรงกำหนดรู้ทุกข์ได้แล้ว ทรงละสมุทัยได้หมดแล้ว ทรงทำให้แจ้ง นิโรธได้แล้ว ทรงปฏิบัติในมรรคมีองค์แปด ได้สมบูรณ์แล้ว จักษุคือดวงตา ญาณคือความหยั่งรู้ ปัญญาคือความรู้รอบ วิชาคือความรู้ จริง อาโลกคือความสว่าง ผุดขึ้นในอริยสัจทั้งสี่ กิเลสและกองทุกข์ดับไปหมดสิ้นจึงทรงเป็นพุทโธคือเป็นผู้ตรัสรู้แล้ว และความตรัสรู้ของพระองค์ในอริยสัจทั้งสี่นี้ เมื่อ แสดงโดยพิสดาร ตามที่ตรัสไว้ก็คือ ปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น ซึ่งมีอวิชชาอาสวะ เป็นต้น มาจนถึง ชรามรณะโสกปริเทวะเป็นต้น ซึ่งเป็นปัจจัย กันโดยลำดับ ปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น ซึ่งมีอวิชชาอาสวะ เป็นต้น มาจนถึง ชรามรณะโสกปริเทวะเป็นต้น ซึ่งเป็นปัจจัย กันโดยลำดับ นี่เป็นฝ่าย สมุทัยวาน คือเป็นฝ่ายเกิด หรือเป็นฝ่ายก่อทุกข์ พระพุทธเจ้า เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว ก็ได้ทรงพิจารณาอริยสัจ ทางปฏิจจสมุปบาทนี้ แล้วก็ได้ทรงแบ่งอุทานขึ้น ซึ่งแปลความว่า เมื่อใด ธรรมทั้งหลาย ปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะมารู้ธรรมะ ว่าเกิดจากเหตุ หรือรู้ธรรมะ พร้อมทั้งเหตุ หรือรู้ธรรมะว่ามีเหตุ ที่เป็นปัจจัยสืบต่อกันไป จึงทำให้เกิดทุกข์แล้วได้ทรงพิจารณา ปฏิปฏิจจสมุปบาท ทางนิโรธวารทางนิโรธวาระ หรือนิโรธวาร คือวาระดับคือดับทุกข์ ว่าเพราะดับอวิชชาอาสวะหรืออาสวะอวิชชาเป็นต้น จึงได้ดับมาโดยลำดับ จนถึงดับชรามรณะโสกะ ปริเทวะเป็นต้น ได้ทรงเปล่งอุทานขึ้นว่า เมื่อใด ธรรมทั้งหลาย ปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยของพราหมณ์นั้น ย่อมสิ้นไป เพราะมารู้ความสิ้นไปของปัจจัยคือเหตุทั้งหลาย ดังนี้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป